สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์มาชวนทำข้าวผัดแซลมอนค่ะนี่ค่ะหน้าตาน่ากินไหมคะ แซลมอนใส่กันแบบจุกๆไปเลยนะคะไม่ต้องกลัวเลี่ยนนะมีพริกแห้งทอดค่ะ นี่ค่ะหน้าตาน่ากินใช่ไหมคะวิธีทำไม่ยากเลยค่ะเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์มาชวนทำข้าวผัดแซลมอนค่ะ นี่ค่ะส่วนประกอบก็จะมีแซลมอนวันนี้ใช้เป็นส่วนของปลาแซลมอนนะคะ มีพริกแห้งมีกระเทียมแล้วก็ก้านบรอกโคลีหั่นเต๋านะคะ แล้วที่สำคัญก็คือข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยที่เป็นข้าวเย็นแล้วเนาะ เริ่มจากตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะมาก ตามด้วยพริกกระเทียมนะคะ จะใส่ก้านคะน้าลงไปก้านบรอกโคลีลงไปเลยนะคะ ใครไม่มีก็ใช้ก้านคะน้าได้ค่ะ เป็นส่วนของต้นเขานะคะ ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะคะเพื่อให้ปลาเรามีรสชาติก่อน ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ เป็นข้าวเย็นนะคะจะอร่อยกว่า จากนั้นเราจะมาปรุงรสกันนะคะ ใส่ผงปรุงรส ขออภัยค่ะฉุนหน่อย ผงปรุงรสนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ ซอสหอย ชิมข้าวนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยเนาะ ปรุงรสชาติตามที่เราชอบนะคะ จะหอมปลาแซลมอนมากๆ เลยคุณผู้ชม แต่ที่เห็นบอกว่าไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะที่แรก เพราะว่าน้ำมันจากแซลมอนเขาก็จะออกมาด้วยนะคะ เมย์จะแต่งสีนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แค่เขาออกสีนิดๆ พอนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม ข้าวผัดปลาแซลมอนของแม่เอ๋เนี่ย ดูเม็ดข้าวใสๆ นะคะ ก็เรียบร้อย ปิดไฟเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะคุณผู้ชมคะ ข้าวผัดปลาแซลมอนของเมย์ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ต้องกลัวเลี่ยนนะคะ เพราะเราใส่พริกแห้งลงไปด้วย อร่อยนัวมากๆ ค่ะเมนูนี้ แต่ถ้าใครทานเผ็ดไม่ได้ไม่ต้องใส่พริกก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ลองทำดูนะคะคุณผู้ชม ถ้าชอบคลิปของพวกเรา แม่เอ๋ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องครัวแม่เอ๋เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่เอ๋ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ